สวัสดีครับ ผมพี่โยนะครับจาก Camera Maker วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งนะครับตัว Light Dome แบบนี้นะครับที่อยู่ข้างๆผมคือ Aputure Light Dome SE รุ่นใหม่นะครับซึ่งมีคำถามมันเข้ามาว่าได้ไปแล้วติดยังไง ใช้ยังไงนะครับเพราะว่าวิธีการของเขาเนี่ยต้องเสียบเข้าไปทีละก้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยทำยังไงนะครับไปทีละขั้นตอนกันครับ Dome SE นะครับก็จะมาพร้อมกระเป๋าเล็กๆ แบบนี้นะครับเรียกว่าเล็กมากนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับโดม 2 ก่อนหน้านี้ของ Aputure เนี่ยกระเป๋านี้เรียกว่าเบากว่ากันเยอะและแถมขนาดเล็กกว่ากันด้วยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าภายในกระเป๋าของตัว Dome SE ตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ พอเปิดออกมาเขาจะมี 3 ช่องแบบนี้ครับโดยที่ของที่ให้มามีอะไรบ้าง อันนี้คือกริดนั่นเองนะครับจากนั้นมาดูอีกตัวหนึ่งอันนี้คือตัว Bowen Mount Adapter นั่นเองครับก็เขาจะมี mark จุดมาให้นะครับเป็นจุดแดงอยู่อย่างนี้นะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่คือสิ่งที่ให้มา ทั้งหมดมีด้วยกัน3ชิ้นด้วยกันนะครับชิ้นแรกนะครับ ก็คือตัว Inner Diffuser นั่นเองนะครับส่วนอีก2ชิ้นนะครับเป็นตัว Diffuser ด้านหน้านะครับซึ่งเขาให้มา2ชิ้นเพราะว่านี่ครับสังเกตนะครับ ความหนา ของตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับตัวนี้ลดแสงได้ 2.5 stop นะครับตัวนี้ลดแสงได้ 1.5 stop นะครับอันนี้ติดที่ด้านหน้าของตัว Dome SE นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านอกจากตรงนี้แล้วเขามีอะไรมาให้เราอีกนะครับ โอเคครับที่สำคัญเลยนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองครับ นี่ครับ Light Dome SE ของเรานี่เองครับเพียงแต่ว่าทุกคนคงสงสัยแล้วก็ไม่เคยชินนะครับเราจะมาดูว่าวิธีการติดตั้ง การใช้งานเข้ากับ Bowen Mount Adapter สามารถทำได้ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูตามขั้นตอนกันเลยนะครับ หลังจากที่เราแกะออกมาจากถุงแล้วนะครับเราจะเห็นด้านนี้ครับตรงนี้คือตัว Dome SE นะครับส่วนอันนี้คือตัว Bowen Mount Adapter นะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับวิธีการแรกในการสังเกตคือถ้าเราพลิก Bowen Mount Adapter มาแบบนี้นะครับเราจะเห็นจุดวงกลมด้วยกันทั้งหมด4ด้านนะครับซึ่งจุดวงกลมด้วยกัน4ด้านเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเขาจะแต้มสีแดงมานะครับแต่พอดีว่าเราใช้งานไปนานแล้วเนี่ยสีแดงมันจะเลือนหายไปเองนะครับจุดสังเกตที่2นะครับ จุดสังเกตที่2ก็คือบริเวณก้านทั้งหมดนะครับมันจะมีก้าน4ก้านเท่านั้นนะครับที่มีปลายสีแดงแบบนี้นะครับผมสังเกตนะครับเราคิดง่ายๆครับจุดที่มีปลายสีแดงตรงนี้นะครับให้ต่อเข้ากับจุดวงกลมที่เป็นสีแดงทั้งหมด4จุดนะครับผมเราจะไล่ไปทีละจุดเพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับขั้นตอนแรกนะครับโอเคเราเลือกมา1อันที่เป็นสีแดงนะครับใส่เข้าไปที่บริเวณจุดวงกลมช่องเดียวกันที่เป็นกับสีแดงนะครับโอเคเราใส่ไปนะครับจากนั้นไล่ไปอันต่อไปนะครับ จุดสังเกตนะครับที่ผมอยากจะบอกคือตัวก้านนี้มันทำจากไฟเบอร์กลาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะหักง่ายนะครับโอเคมาจุดสีแดงอันที่4นะครับก็คือจุดนี้นะครับการที่เราต้องใส่จุดสีแดงก่อนเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อเราทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นทรง นะครับนี่ครับ พอเราใส่จุดสีแดงเข้าไป4จุดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเริ่มเห็นเป็นรูปร่างเป็นทรงขึ้นมาแต่มันยังไม่เป็นโดมนะครับมันจะเป็นแค่สี่เหลี่ยมที่เราเห็นนะครับจากนั้นเราไล่ไปทีละด้านเลยครับตามความถนัดของเรานะครับ นี่ครับทั้งหมดเราใส่ไปแล้วนะครับ16 ก้านนะครับก้านนี้มันทำจากไฟเบอร์กลาสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเหนียวแล้วก็มีความอ่อนในระดับหนึ่งที่เราสามารถงอแล้วก็เสียบใส่เข้าไปได้นะครับโอเคครับเราก็ปิดนะครับติดตัวหนามเตยเข้าหากัน นะครับ ชิ้นต่อมานะครับตัวนี้เป็น inner diffuser นะครับเพื่อกรองแสงนะครับในขั้นต้นนะครับสังเกตง่ายๆครับหลังจากที่เรากางเสร็จมาแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้จะมีก้านที่เป็นหนามเตยอยู่นะครับ1 2 3 4นะครับเขาจะมีตัวคล้องไว้อยู่แบบนี้นะครับซึ่งเหมือนกันครับ inner diffuser เขาก็จะมีตัวคล้องไว้ให้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมจะใช้งานให้ดูนะครับ โอเค แค่นี้ครับ จะเป็น inner diffuser ซึ่งบังแสงไฟที่อยู่ด้านหลังนะครับจะให้ไฟมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับจากนั้นนะครับเราจะใช้แผ่นกรองนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งตัวที่ผมหยิบมาตัวนี้เป็นลดแสงประมาณ 2.5 stop นะครับเพราะว่ามีความหนาอยู่สังเกตนะครับตัวไหนที่หนามากก็คือจะลดแสงได้มากนะครับ ซึ่งเพิ่มความอ่อนนุ่มนะครับวิธีการติดตั้งตัวนี้ง่ายๆมากครับสังเกตนะครับที่แผ่นจะมีหนามเตยอยู่ขอบด้านนอกทั้งหมดก็จะเป็นตัวหนามเตยอยู่เราสามารถติดไล่เข้าไปได้เลยครับ ติดเข้าไปแบบนี้เลยครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายคนก็จะได้มาซึ่งตัวนี้ผมบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการใช้โดมนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวช่วยบังคับทิศทางแสงนั่นเองครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยของ Aputure เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาให้ตัวนี้มาเลยในเซ็ตโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งเหมือนกันครับเหมือนกับการติด diffuser เลยเขาจะมีหนามเตยมาให้เราก็แค่ติดนะครับ เข้าไปที่ด้านข้างนะครับ หมุนติดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะติดจนเสร็จนะครับ ก็ผมลองติดให้ดูคร่าวๆนะครับมันก็จะประมาณแบบนี้ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานแล้วครับสำหรับ Aputure Light Dome SE เวลาในการติดตั้งไฟนะครับ ด้านหน้าของไฟตรงนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าตรงช่วงนี้เรียกว่า Bowen Mount Adapter นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ขนาดก็จะเท่ากันนะครับ เป็น Bowen Mount Adapter เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตง่ายๆครับ ตัวนี้จะมีช่องให้ใส่นะครับ 3 ช่องด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะมีข้อที่ยื่นออกมา 3 ข้อด้วยกันนะครับ เราเลือกให้ตรงกันนะครับผม โอเคครับ ผมเลือกใส่ให้ตรงกันนะครับ แบบนี้นะครับ พอลงแล้วมันจะลงล็อกพอดีแบบนี้ ผมหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ จนมีเสียงดังคลิกนะครับ แล้วก็ลงล็อกแน่นแบบนี้นะครับ จากนั้นเรายกขึ้นมา เพื่อ เอาไฟติดตั้งบนขาตั้งไฟอย่างที่เราต้องการได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะครับในการติดตั้งนะครับตัว Light Dome SE จาก Aputure นะครับว่าสามารถทำกันได้ง่ายๆนะครับที่บ้าน ใครสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามกลับเข้ามาได้นะครับที่ Line Official Account ของบริษัท Camera Maker นะครับ เพียงพิมพ์เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับที่ Line ID นะครับ @cameramaker นะครับหรือติดต่อทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับที่ cameramaker.co.th ก็แชทเข้ามาคุยกับเราได้แล้วครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ